ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันปวราเอกคระพานิชค่ะ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทบูติกนิวซิตี้มหาชนนะคะ ก็เมื่อกี้ท่านพิธีกรแถมให้อีกเยอะเลยค่ะ เป็นหลานดรเทียมโชควัฒนา เป็นลูกคุณศิรินาปวโรลานวิทยานะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยอยากจะมา คุยกันกับทุกท่านในเรื่องของ happiness within sustainable fashion นะคะ ทีนี้แฟชั่นเนี่ยมีหลายมุมมากที่หลายๆคนคงจะเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น waste หรือเปล่า วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ ขออนุญาตก่อนอื่นเลยนะคะ บริษัทบูติกนิวซิตี้เนี่ยนะคะ เรามีมาทั้งหมด ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วก็ ห้าสิบ ปีนี้เป็น ห้าสิบ ปีแห่งความสุขของพวกเรา พวกเราได้ทำเสื้อผ้านะคะ ให้กับหลายๆองค์กรกว่าร้อยองค์กร เมื่อกี้จะชี้ให้ดูว่าเรามีแบรนด์ทั้งหมดนะคะภายใต้แบรนด์กิลาโรส จี เอส พี จูเซียนดี ลอฟฟิเซีย แล้วก็มีมีมี่นะคะ แล้วก็ในแบรนด์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราขายอยู่ในร้านชื่อ Amaze อันนั้นนี่คือในส่วนของแบรนด์ที่เป็น retail ที่หลายๆท่านอาจจะได้เป็นแฟนนะคะ เป็นแฟนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนก็เป็นแฟนของเราในรูปแบบของยูนิฟอร์มด้วยนะคะ เราทำให้กับยูนิฟอร์มหลายๆองค์กรมากกว่าหนึ่งร้อยองค์กรเราออกแบบนะคะ มากกว่า สองแสน แบบเราทำเสื้อเป็นเป็นสามสิบล้านชิ้นนะคะ และทุกๆปีเนี่ยเราก็มีคนใส่เสื้อผ้าเราอย่างน้อย หนึ่งแสน คน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอเรียนว่าพวกเรารู้สึกว่าพวกเราได้รับใช้ ผู้หญิงทุกคนนะคะ แล้วก็ในองค์กรหลายๆองค์กรมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเราได้ดูแลและบริการทุกท่านด้วยความตั้งใจมาโดยตลอด ทีนี้ วิสัยทัศน์จะเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือเปล่าความเชื่ออันหนึ่งแล้วกันของเจเนอเรชันนี้นะคะก็คือว่าเราต้อง create your own happiness หลายๆคนคงเมื่อกี้กดดันไปแล้วนะคะ เราเนี่ยมักจะถูกสร้างความคิดว่าต้องให้พ่อแม่ชมเนาะ เราถึงจะมีความสุข วันนี้เราไม่คาดหวังนะคะ เราไม่คาดหวัง เพราะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสุขด้วยตัวของเราเอง ทำสิ่งดีๆ วันนี้เก็บขยะไม่ต้องบอกใครเรามีความสุข วันนี้เราแต่งตัวสวยเรามั่นใจเรามีความสุขนะคะ หรือแม้กระทั่งเราได้ทำสิ่งดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเรามีความสุข อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นวิสัยทัศน์ของคนในองค์กรของเราในยุคนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของความสุขเนี้ยพอมาพูดถึงเรื่องของ sustainable เนี่ยมันกว้างขึ้นมันใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องของสังคม เราไม่ได้อยากจะเป็นแค่เฉพาะในองค์กรของเรา เราอยากจะเป็นให้มันมากกว่านั้น ทีนี้ มันมีคำถามมาเสมอว่า fashion is waste คำนี้มันทิ่มใจเรา เพราะจริงๆมันไม่ใช่สำหรับเราแต่ด้วยความที่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันมี fast fashion เข้ามา คนทุกคนเปลี่ยนเสื้อเพราะอะไรตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ลองตอบในใจตอบในใจตัวเองนะคะ ถามว่า ฉันอ้วนขึ้นใช่ไหม ฉันเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือเปล่า ฉันเอ่อเบื่อ ฉันตามแฟชั่น สีนี้ผ่านมาสีนี้ผ่านไป อันนี้คือเหตุผลของการที่ทำให้แฟชั่น is waste ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์สำหรับบริษัทเราว่าเราไม่ waste ของของเราอ่ะใช้แล้วไม่อยากทิ้ง อันนี้โจทย์ใหม่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการทำ sustainable เนี่ย เราก็เลยมีโปรเจกต์ชื่อ Amaze Green Society ซึ่ง Amaze Green Society เป้าหมายของมันอยากให้มองย้อนสอนนะคะ ความยั่งยืนเป็นจุดเริ่มต้นของความสุข หรือว่า happiness within sustainable fashion ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ เราต้องอยู่ให้ได้อย่างยั่งยืน และเราก็จะมีความสุขนะคะ เมื่อกี้บอกแล้ว เราเริ่มจากตัวเราเอง เริ่มจากตัวเราเอง ไม่ว่าสิ่งที่เราทำอะไรก็ตาม ถ้าเราทำแล้วเรา happy คนอื่นเขาจะพูดอะไรช่างเขา เอาเราเป็นจุดยืนนะคะ ทีนี้ในขบวนการทำงานของ Amaze Green Society ก็เลยมีโจทย์หลายโจทย์ให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองต่อ ไม่อยากจะบอกว่าเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราทำค่อยๆทำทุกๆเปอร์เซ็นต์ถือว่าเราพัฒนานะคะ โจทย์แรกของคือเรื่องของการออกแบบคือ timeless design เสื้อผ้าของเราอย่างที่เมื่อกี้บอก เสื้อผ้าต้องใส่แล้วไม่อยากทิ้ง อยากใส่อีก ไม่ใช่ของใช้แล้วทิ้งนะคะ นั่นคือ timeless นั่นคือโจทย์ของดีไซเนอร์ทำเสื้อที่ทุกคนอยากใส่เรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็คือเรื่องของ fashion zero waste fabric เพราะฉะนั้นเนี่ยในการผลิตเนี่ยมันย่อมมีของเหลือในการทำงานอยู่แล้ว เรามีหน้าที่ตรวจสอบลงรายละเอียดว่าตรงไหนที่มีส่วนเกินและเราจะทำยังไงกับมันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ได้ฟัง อี วี เมื่อกี้ตั้งใจฟังมากเลยนะ ว่าเราจะได้ Green Distribution เมื่อไหร่ ถ้ามีรถมีที่เติมวันหนึ่ง การขนส่งของเราก็จะต้องเป็นเรื่องของ Green แน่นอนนะคะ แต่อันนี้เราต้องพากันไปเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ในเรื่องของ durable in use หมายความว่าของที่เราเลือกทุกชิ้นที่เราเลือกมามันต้องใช้ดีใช้ทน สวยแต่ไม่ทนก็ไม่ใช่ของที่อยากได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือ upcycle และ recycle อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราจากสิ่งที่เรามีอยู่เราจะพัฒนาปรับปรุงมาได้ยังไง ซึ่งวันนี้ก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่จะมาแชร์ร่วมกันนะคะ อันนี้คือทั้งหมดที่เป็นโปรเจกต์ Amaze Green Society ค่ะ อยากจะบอกอย่างนี้ว่าในขบวนการผลิตเสื้อผ้านะคะ เราก็มีตั้งแต่ขบวนการซื้อผ้าเข้ามาในองค์กรเรา ในส่วนของ Boutique Newsy ถือว่าเป็นบริษัท garment นะคะ แล้วก็เป็น retail fashion เพราะฉะนั้นเรามีการทำงานในส่วนของตัดแล้วก็เย็บ แล้วก็ส่งนำส่งให้กับลูกค้าตามลูกศรด้านบนนะคะ ทีนี้เรามาเจอว่า สิ่งที่เราอยากทำมากๆคือ zero waste process ถ้าท่านพวกหลายท่านเนี่ยอยู่ในองค์กรที่เกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยอาจจะบอกว่าทำอยู่แล้วทำเป็นประจำแต่สำหรับเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะ เสื้อผ้าซื้อมาผ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดเป็นเสื้อได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังเหลืออีกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรกันดีนะคะ เราก็มีไอเดียหลายอัน บางส่วนก็เป็นการ upcycle ขึ้นมานะคะ หรือว่าบางส่วนจะเอาไปรีไซเคิล เมื่อกี้เรียนแล้วว่าเราทำธุรกิจอยู่สองส่วนในเรื่องของ branding และในเรื่องของยูนิฟอร์ม สิ่งที่วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะก็คือว่าทุกท่านที่ทำยูนิฟอร์มร่วมกับเราหรือไม่ได้ร่วมกับเราหรือกำลังจะร่วมกับเราก็ตามนะคะ อยากให้เราช่วยกันคิดว่าพอเราเป็น garment แล้วแล้วเราจะเป็น upcycle ได้ไงแล้วเราจะรีไซเคิลได้ไง นะคะเราอย่าทำให้ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีค่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความตั้งใจของบริษัทเราก็คือการหาคู่ค้าและก็คู่คิด คู่ค้าก็คือตั้งแต่คนหาผ้ามาเราเราไม่สามารถสำรวจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขา green ขนาดไหนแต่เราเลือกมาแล้วเราจะใช้สิ่งนั้นให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็คู่คิดคำว่าคู่คิดอย่างเมื่อกี้เราบอกกระทั่งลูกค้าของเราก็ช่วยเราคิดได้ถ้าเราไปร่วมกับ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอาจจะมีได้ชุดคนไข้และจากชุดคนไข้มีอะไรที่โรงพยาบาลอยากได้โดยการตัดเย็บจากเราได้จากผ้าของเราได้เรายินดีร่วมมือกันช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราทำขึ้นมาลองดูตรงสีแดงๆที่อาจจะไม่ค่อยชัดนักนะคะ หากว่าเราไม่ได้รีไซเคิลแล้วเราไม่ได้ upcycle ผ้าหนึ่งกิโลนะคะเอาไปเผาเนี่ยก็จะเกิดคาร์บอน สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด กิโลคาร์บอน ถามว่าอยู่ๆก็ร้อนขึ้นมาซะอย่างนั้นเพราะเราจำเป็นต้องทำลายมันทางใดทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น loop ของเราที่เราคิดก็คือว่าเราจะพยายามเลือกสีเหลืองด้านขวามือนะคะขบวนการผลิตแล้วพยายามเลือกคนที่ green ที่สุดเท่าที่ทำได้ตัดเย็บอันนี้เรามาร่วมกันทำในเรื่องของ Zero Waste Process แล้วเราจะให้ความคิดนี้ให้กับลูกค้าของเราโดยลูกค้าของเราได้เสื้อไปแล้วไม่อยากทิ้งอยากใส่เพราะมันทนทานดูแลรักษาง่ายโอ้ใส่แล้วยังไงใส่กี่ครั้งใครๆก็ชมแต่อย่างที่พูดนะคะใครชมไม่สำคัญเรามีความสุขก็พออันนั้นก็อันดับหนึ่งนะคะเราเดินออกจากบ้านแล้วเรายิ้มเนี่ยถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วส่วนสามีจะชมไหมให้เป็นเรื่องของสามีนะคะวันขึ้นกับอารมณ์ของเขาอย่าไปคิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลูปกันมาได้แบบนี้เราสามารถเอาเสื้อที่อาจจะเกิดแล้วอาจจะเบื่อหรืออาจจะเกิดจากการเปลี่ยนตำแหน่งงานใดๆเนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาเป็นรีไซเคิลอันนี้ก็ยังทำได้อันนี้จึงเป็น loop ที่ทางบริษัทเนี่ยอยากหาคู่ค้าและคู่คิดในการทำเรื่องนี้ร่วมกันนะคะก็หวังว่าวันนี้เราจะได้ขยายความคิดนี้ vision นี้แบ่งต่อๆกันไปนะคะ อันนี้คืออยากให้เห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นแบบนี้เสื้อผ้าเนี่ยมันตัดแล้วมันเหลืออย่างเงี้ย คำว่าเหลือ สำหรับเรามันจะมีค่าก็คือถ้าเราทำ waste ให้มี value สังเกตนะคะในการที่เขียวๆเนี่ยจะเป็นการวางเสื้อออกมาแล้วก็ตรงที่เป็นวงกลมวงกลมเนี่ยอันนั้นน่ะเราออกไอเดียออกมาทำสินค้าที่เรียกว่า Amaze Flora ทีนี้ก็เป็นโจทย์ของเราอีก Amaze Flora เอาไปทำอะไรได้บ้าง เราเริ่มทำโครงการนี้ร่วมกับมูลนิธิมูลนิธิธัญลักษณ์นะคะ มูลนิธิธัญลักษณ์เป็นใครเป็นมูลนิธิของสมเด็จย่านะคะช่วยเหลือผู้ที่มี การขาดแคลนในการเข้าเรื่องมะเร็งเต้านม คือบางครั้งเวลาเราเป็นมะเร็งเนาะเราตรวจแล้วยังต้องตรวจไปมากกว่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีทุกคนไม่ได้มีเงินพอจะตรวจได้เพราะฉะนั้นเราก็เลย ใช้ความคิดนี้ในการทำดอกไม้ปกติเดือนเดือนตุลาคมใช่ไหมคะจะเป็นวันพิงริบบิ้นวันเดียวอะติด ของเราขอเป็นดอกเลยนะคะติดเป็นดอกติดทั้งปีนะคะเพราะว่าจริงๆการติดดอกไม้ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับคนที่เจ็บป่วยบอกว่าเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะส่งความรักเขายังไงอ่ะจะเข้าไปกอดก็ไม่รู้จัก เราถือว่าเราติดดอกไม้เราเป็นการส่งกำลังใจเราก็สวยด้วยเขาก็มองเราด้วยนะคะอันนี้พอเรา ได้ทำสิ่งนี้แล้วเนี่ย เราก็มอบเงินให้กับมูลนิธิธัญลักษณ์นะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่เราอยากเริ่มแล้วเราก็ดีใจมากว่าจุดเริ่มต้นนี้เราได้ขยายผลไปยังโรงพยาบาลอื่นๆด้วยล่าสุดก็มีโรงพยาบาลนเรศวรที่พิษณุโลกก็เห็นว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นยินดียินดีที่จะกระจายดอกไม้นี้ให้ทั่วนะคะถ้าเกิดสยามพิวัตรอยากให้จำหน่ายตรงนี้ก็ ธัญลักษณ์ก็รออยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะอีกอันนึงก็คือในเรื่องของพวงหรีดนะคะ หลายๆคนคงไปงานงานที่แสดงถึงความเคารพนะคะแล้วเราต้องใช้พวงหรีดดอกไม้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอันนี้เราได้รู้จักกับ Agoda Mat Agoda Mat เนี่ยต้องถือว่าเป็นคู่คู่คิดแล้วกันเขาเป็นน้องคนนึงที่ไปเรียนหนังสือด้วยกันแล้วเขาก็ทำเรื่องนี้เป็นพวงหรีดรีไซเคิลเราฟังดูเราว่ามันดีมากอยากเป็นเพื่อนกับน้องคนนี้จังเลยทำยังไงดีบอกพี่เหลือผ้าแบบนี้นะหน้าตาอย่างนี้น้องบอกพี่คิดมาเดี๋ยวหนูคิดต่อว่าจะไปติดต่อยังไงนะคะทำให้เกิด โปรเจกต์ที่ชื่อว่าระลึกรักซึ่งก็คือเสื่อแล้วก็ตัวดอกไม้เนี่ยแทนที่จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ก็เป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากเศษผ้านะคะอันนี้ก็พวงหรีดก็นำไปใช้ได้ในส่วนของดอกไม้เนี่ยน้องก็บอกว่าพี่เราต้องไม่ยอมแพ้มันต้องปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นได้อีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราร่วมกับระลึกรักอันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่คิดคนหนึ่งที่เราภูมิใจเนาะเป็นจุดเริ่มต้นของ กำลังใจต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้นะคะ ในการทำ sustainable fashion เนี่ยมันเหมือนกับเราวิ่งมาราธอนน่ะ ทำคนเดียวก็ไม่ได้น้ำก็ต้องมีคนส่งให้ส่งไปก็ส่งให้เหมือนถ้าเราซื้อของเราเราก็ภูมิใจเราก็ดีใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอความเอ่อขอน้ำจากทุกท่านเรื่อยๆนะคะ อีกอันนึงค่ะตอนนี้ไม่ทราบว่าในมือท่านที่อยู่ในงานน่าจะมีบ้างแล้วชูชูขึ้นมานะคะชูขึ้นมา <laughs> นี่นะคะเป็นกระเป๋ามีมี่นะคะกระเป๋ามีมี่เนี่ยทำมาจากเศษของผ้าโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์เนี่ยสามารถกลับมาหลอมใหม่ได้ทีนี้ถ้าหลอมใหม่แล้วเนี่ยมันก็สามารถออกมาเป็นถุงมาเป็นภาชนะต่างๆอันนี้พอดีมันช่วงนั้นมันเข้ากับกระแสที่ว่า ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไม่ให้ถุงไม่แจกถุงเนาะแต่ทำยังไงให้ถุงเราสวยที่สุดเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าการแจกของไปให้ใครสักคนหนึ่งแล้วมันเขาไม่ใช้เนี่ยมันคือ the other waste สำหรับเรา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำถุงมีมี่อย่างน้อยเขายิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้างน้องคนนี้นะคะลองพลิกดูนะคะมีทั้งหน้าบึ้งมีทั้งหน้ายิ้มนะคะมันคืออารมณ์ของเราค่ะคนทุกคนมีทุกอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นถุงรีไซเคิลจากมีมี่นะคะถือว่าเป็น หยิบมาใช้หนึ่งครั้งคุณก็ทำความดีให้กับโลกหนึ่งครั้งนะคะหยิบสักร้อยครั้งถุงนี้เท่าที่เช็คมานะคะห้าปีก็ยังไม่เสียนะคะทนทานมากนะคะ อื่นๆจากนี้ไปเนี่ยคือเรื่องของการ upcycle พอเราคิดเรื่องนี้พอใจเราอยู่ที่เรื่องนี้เวลาเรามีกิจกรรมใดๆหรือเรารู้จักใครใหม่ๆแล้วเขาสนใจในเรื่องเดียวกันเราจะสนใจในสิ่งที่เขาทำความโชคดีของเราก็คือว่าเราไปเจออาจารย์ที่ราชภัฏสกลนคร ท่านกำลังทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ มัดย้อมทุกคนรู้จักมัดย้อมทุกคนอาจจะเคยซื้อเสื้อมัดย้อมตามริมทะเลแต่จริงๆมัดย้อมที่แท้ที่ทำจากครามแท้เนี่ยมาจากสกลนครและหลายๆคนก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้มัด ได้ใช้วิจัยของท่านอาจารย์ทางเราเนี่ยส่งเสื้อของเราไปทีนี้เสื้อเรา upcycle ได้ยังไง เรามีเสื้อขาวนะคะเสื้อขาวเนี่ยมันมีอุบัติเหตุชีวิตเยอะต้องเรียนอย่างนี้ กว่าจะไปถึงมือลูกค้าอาจจะเจอลิปสติกอาจจะเจอแป้งอาจจะเจอการขนส่งอาจจะเจอฝุ่นทางใดทางหนึ่งมันออกมามีความหม่นหมองทางสีทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเราไม่ทิ้งเพราะจริงๆเสื้อไม่ได้ผิดเสื้อยังเป็นความเป็นเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ทำยังไงให้มันมีคุณค่าเราก็เลยไปคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์มัดย้อมอาจารย์บอกว่าขอบคุณมากที่ทำให้งานวิจัยที่มาจากหิ้งที่อยู่บนหิ้งได้เข้าห้างแล้วเราเอาเสื้อแบรนด์กิลาโล จี เอส พี ไปทำท่านบอกว่าชาวบ้านน่ะ เครียดนะ กว่าจะออกมาตัวหนึ่งเนี่ยเครียดเพราะว่ามันมีแบรนด์อยู่ ปกติทำเสื้อไม่มีแบรนด์ไม่ต้องคิดมากทำเสื้อมีแบรนด์มันแปลว่าเราต้องรับผิดชอบ ใช่ไหมคะและที่ความเปรี้ยวไปกว่านั้นอีกก็คือ organic indigo เสื้อทุกตัวไม่มีวันเหมือนกัน เพราะมันย้อมทีละตัว ความน่ารักของลูกค้าเราก็คือว่า เขารับได้ เขาชอบความเหมือนที่แตกต่าง มีความคล้ายแต่ไม่ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่คุยกับดีไซเนอร์เราว่าแบบนี้เรียกสวยอาจารย์แบบนี้เรียกโอเคแล้วก็เราก็คุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้ใช้งานวิจัยนะคะแล้วก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นความงามที่แตกต่างแล้วก็ยั่งยืน อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อกี้คุยมาแล้วว่า เนื้อผ้าที่เอาเข้ามาในระบบเนี่ยเราสามารถเลือกได้เนาะตอนนี้เราก็พยายามหาจากหลายๆแหล่งแหล่งหนึ่งก็คือแหล่งของบริษัทชื่อมอลูบริษัทนี้เป็นการรวม ผ้าที่เป็น surplus fabric ของอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเวลาเราทำสั่งยูนิฟอร์มพันตัวนะคะพี่เราจะต้องเตรียมผ้าไว้อย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวเผื่อเสียเผื่อพลาดเผื่อขาดเผื่ออะไรใดๆไอ้หนึ่งร้อยนั้นนะถ้าเกิดพนักงานเราเก่งมากไม่เสียไม่ขาดไม่มีปัญหามันเหลือค่ะพี่นะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงรวมตัวกันแล้วก็วางไว้ที่แพลตฟอร์มเราก็ไปเลือกเอามาทำงานเพราะฉะนั้นของที่ควรจะทิ้งไม่ได้ถูกทิ้งของที่เขาเรียกว่าผ้าเหงามันจะไม่เหงา เมื่อกี้เสื้อเมื่อกี้เสื้อขาวนี่เสื้อโสดนะคือหาคู่ไม่ได้ มาวันนี้ก็มีผ้าเหงาผ้าก็จะไม่เหงาเมื่อเราเอามาเลือกใช้ เราก็เลยทำคอลเลกชันมิมี่ขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของบริษัทในการผลิตเสื้อผ้า ค่ะ อีกอุ้ย ขอกลับไปนี่ค่ะอีกอีกทางหนึ่งก็คือว่าผ้าที่เหลือในที่เมื่อกี้บอกค่ะตัดเป็นเสี่ยวเป็นเสี้ยว หรืออาจจะเป็นเสื้อเก่าเนี่ยมันสามารถเอามาตะกุยแล้วทำเป็นด้ายใหม่ แล้วก็เอามาผสมกับ Virgin Material ที่มีบางส่วน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเราได้ co กับอีกบริษัทหนึ่งในการทำผ้าผืนนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เนี่ยเรียกว่าเราใช้ระบบ closed loop คือทำผ้าให้เป็นผ้าอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็เลือกขึ้นมาทำคอลเลกชันของเราในคอลเลกชันของ จี เอส พี นะคะ ทีนี้ ผ้าที่เป็น closed loop มันย่อมไม่มีความรู้สึกเหมือนผ้าที่มาจาก Virgin เนาะ มันก็มีความ ผิวสัมผัสเป็นพิเศษ เราใช้เวลาเราจะใช้เวลาตรงนี้ในการบอกลูกค้าว่าทำไมเขาถึงพิเศษ ความความไม่เรียบเป็นความสวยงามประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้ออีกคอลเลกชันหนึ่งที่เราทำกับ จี เอส พี อีกส่วนหนึ่งที่ไม่อยากจะให้ทุกคน ลืมไปกันละกัน เมื่อกี้ความสวยความสุขมันเกิดที่ตัวเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือสังคม จี เอส พี ในปีนี้ค่ะ จะมีการทำคอลเลกชันชื่อ จี เอส พี collab กับ Alex นะคะ น้อง Alex เนี่ยเป็นน้องเป็นน้องที่มีความพิเศษ เป็นน้องที่มีความพิเศษด้านการวาดภาพ เป็นน้องที่สามารถเขียนภาษาของตัวเอง มีสามารถเล่านิทานได้นะคะ แล้วเราวันนั้นมาร่วมงานที่นี่แล้วเห็นภาพศิลปะของเขา เรารู้สึกว่ามันสวยมาก แล้วเราอยากอธิบายให้คนทุกคนว่าคนทุกคนมีความพิเศษ ความพิเศษเนี่ยถ้าเราเห็นว่าสวยมันก็คือสวยนะคะ จึงจะเกิดคอลเลกชัน จี เอส พี X กับ Alex นะคะ ซึ่งจะออกในช่วงสงกรานต์นี้ มันจะสวยงามและสดใส ก็เลยอยากจะบอกทุกท่านในวันนี้ว่า ในเรื่องของ sustainable fashion เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเนาะ มันเป็นการกระทำ แล้วจริงๆทุกคนกระทำได้สนับสนุน ดอกไม้สักดอกก็ถือว่าภูมิใจ กระเป๋าสักใบก็เป็นความสุข หรือบางครั้งนะคะ เราซื้อเนาะ ลูกเราใช้เราก็แฮปปี้ นะคะ เพราะฉะนั้นการร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดเนี่ย ถือว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับ อนาคต เราอะอยู่ไม่นานแล้วล่ะค่ะ หนูคิดเองนะ <laughs> หนูคิดเอง สามสิบ ปีก็ไปแล้ว ก็จะไม่ค่อยเดินไปไหนละ แต่คิดว่า โลกในอนาคตอีก สามสิบ ปีของลูกเราของหลานเราเนี่ย มันจะเป็นยังไง เราอย่าทิ้งปัญหาไว้ให้เขาเยอะ ทิ้งไว้ให้น้อยที่สุดเท่าที่เขาไม่ได้ คิดในใจว่าไอ้พ่อไอ้แม่เนี่ย ทิ้งอะไรไว้ให้ผมอยู่ละล้างและรบกับมันนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่อยากจะทำ ถ้ายังไงยินดีกับทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าไอเดียนี้ต่อยอดกับใครได้บ้าง ก็ต้อนรับคู่ค้าและก็คู่คิดทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ